เรื่องเล่าความรักของผู้ชายโลเล พลอยศรีและนาวีเป็นเพื่อนกันมานาน และได้พัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นความรัก พวกเขามีความสุขด้วยกันและวางแผนสร้างอนาคต แต่แล้วชยาพรก็เข้ามาในชีวิตของนาวี ชยาพรเป็นคนสวยและมีเสน่ห์ทำให้นาวีหลงไหลและเริ่มห่างเหินจากพลอยศรี พลอยศรีรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจมากเมื่อเห็นนาวีและชยาพรอยู่ด้วยกัน เธอพยายามพูดคุยกับนาวี และถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นาวีก็บอกว่าเขารู้สึกเบื่อกับพลอยศรีและต้องการความตื่นเต้นใหม่ๆกับชยาพร พลอยศรีรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่า เธอไม่สามารถเชื่อได้ว่านาวีจะทำแบบนี้กับเธอ เธอพยายามรักษาความสัมพันธ์ แต่สุดท้ายแล้วนาวีก็เลือกชยาพรและเลิกกับพลอยศรี พลอยศรีรู้สึกเสียใจและเจ็บปวดมาก เธอไม่สามารถกินหรือนอนได้ เธอรู้สึกเหมือนชีวิตของเธอสิ้นสุดลง แต่เธอก็พยายามเริ่มต้นใหม่ และเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเจ็บปวด หลังจากผ่านไปหลายเดือน พลอยศรีได้ย้ายไปที่อื่นและเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอได้พบกับเพื่อนใหม่ๆ และเริ่มทำงานใหม่ เธอพยายามลืมความรักที่เธอมีต่อนาวี แต่เธอก็ไม่สามารถลืมได้จริงๆ ในขณะที่พลอยศรีกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ นาวีและชยาพรก็เริ่มมีความสัมพันธ์ที่